มาแรงสุดๆ เข้มข้น แรงไม่หยุด ฉุดไม่อยู่ กับสมุนไพรบำรุงร่างกายท่านชาย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร D B.M.P Double Max Plus ผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชายโดยเฉพาะ ด้วยส่วนผสมที่เป็นสมุนไพรที่เข้มข้นกว่าวันนี้เราจึงอยากให้ท่านชายทั่วประเทศได้ลอง ด้วยสโลแกนที่ว่า D B.M.P Double Max Plus อยากให้ชายไทยรักครอบครัว คืนพลังความเป็นชายให้ตัวคุณ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร D B.M.P Double Max Plus
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ สุขภาพดีมีพลังกับ ดี บีเอ็มพี
ดี บีเอ็ม พี Double Max Plus
Double Max Plus เราสนับสนุนให้ชายไทยรักครอบครัวค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โหสวยขึ้นเยอะมาก
สวัสดีค่ะพี่โอค่ะ จริงหรือเปล่าเนี่ย วันนี้ก็คือจัดเต็มฟูฟ่องเต็มที่นะคะ ทั้งสวยแซ่บเซ็กซี่
ค่ะ
แล้วก็เต็มไปด้วยสาระความรู้ของความสุขภาพดีมีพลัง
เห็นบอกว่าที่เราสองคนมาแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าโอ้โหเสียงตอบรับแรงไม่หยุดจริงๆนะคะ
ค่ะ
กับผลิตภัณฑ์ของเรานั่นเองนะ
ถูก
แล้ววันนี้นะคะเราก็ยังเดินหน้าต่อนะคะสำหรับคนที่เป็นลูกค้าเก่ามั่นใจได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าใหม่วันนี้ค่ะ คุณมั่นใจได้ว่าคุณภาพของเราเนี่ยจัดเต็ม
จัดเต็มมาตลอด สิบ ปีนะคะพี่โอค่ะ แล้วแต่ละปีเนี่ยนะ
ค่ะ
เราก็เต็ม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 มากขึ้นยิ่งขึ้นขึ้นเรื่อยๆเลย
โอ้โห ค่ะ เรามีการวิจัยแล้วก็ดูแลนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้บริโภคหรือว่าทุกๆคนที่เป็นลูกค้าที่น่ารักของเราเนี่ยนะคะ
อ่า ค่ะ
ได้มีสุขภาพดีนั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจนะคะ และที่นี้นะคะที่หลายๆคนเนี่ยมั่นใจนั่นคือมาตรฐานต่างๆของเรานั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะ เรามีนะคะมาตรฐานมากมายเลยทีเดียวเพื่อจะได้เน้นย้ำถึงความมั่นใจความปลอดภัย แก่คุณผู้ชม คุณผู้ใช้และผู้บริโภคทุกๆท่านค่ะ
ค่ะ
ได้แก่มาตรฐานอย่างแรกเลยคือ เรามีการจดสารบบของ อย. อย่างถูกต้องชัดเจนนะคะ
ค่ะ
มีมาตรฐานของ จี เอ็ม พี ค่ะ แล้วก็มีมาตรฐานของ
ค่ะ
เอช เอ ซี ซี พี ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับสากลเลย แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ยังมีมาตรฐานของฮาลาลด้วย คนที่นับถือศาสนาอิสลามสามารถรับประทานได้ค่ะ
อ่านะคะด้วยมาตรฐานของเรานะคะผู้บริโภคก็ทำให้รู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ นั่นคือสมุนไพรนะคะที่เราใส่ลงไปใน
ค่ะ
D B.M.P Double Max Plus ของเราค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยนะคะ นั่นคือตังถั่งเช่า หรือว่าย่าหนอนเทวดาที่หลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ
อืม
หญ้าหนอนตังถั่งเช่า เป็นหญ้าหนอนที่มาจากเทือกเขาทิเบต จากแหล่งกำเนิดของหนอนถั่งเช่า ที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี หญ้าหนอนตังถั่งเช่า ช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงกำลัง เพิ่มภูมิต้านทานโรค ทำให้ร่างกายสดชื่น ช่วยแก้อาการอ่อนเพลีย ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ช่วยชะลอความแก่ชรา และความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกาย ช่วยในด้านอารมณ์ ลดอาการหงุดหงิด ลดความซึมเศร้า
เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดสมุนไพร
อืม ใช่ค่ะ
สำหรับย่าหนอนหรือตังถังเช่านะคะต่อไปแล้วคะพี่โอนอกจากย่าหนอนมีอะไรอีกไหม
ใช่จ้า ค่ะ ยังมีโสมค่ะ โสมเนี่ยก็เป็นราชานะคะของสมุนไพรหลายๆ
ค่ะ
ประเทศเนี่ยนะคะ จะใช้โสม
ค่ะ
ซึ่งโสมเนี่ยเราเอ่อถ้าเราเปรียบเทียบในบ้านเรา เหมือนเวลาเราออกกำลังกาย
อ่า
แล้วเวลาเราออกกำลังกายหนักๆเนี่ยเราจะเลือดสูบฉีด เวลาเราทานโสมจะเป็นแบบนั้น
ค่ะ
กระตุ้นการไหลเวียนแล้วสังเกตนะคะ
อืม
เวลาเราทานผลิตภัณฑ์ D B.M.P ดับเบิ้ลแม็กพลัส ไปเนี่ยจะรู้สึกว่าเอ้ยมีเลือดฝาด
โสมเป็นสมุนไพรที่กล่าวขานกันมานานจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งโสมนับว่าเป็นพระเอกในเรื่องของยาชูกำลัง คนจีนในสมัยก่อนนำมาทานทุกวันจะทำให้แข็งแรง ไม่แก่ง่าย รักษาโรคภัยที่มักเกิดกับคนสูงอายุ โสมเป็นสมุนไพร เป็นยาอายุวัฒนะ บำรุงอวัยวะภายในร่างกาย ทำให้ร่างกายชุ่มชื่น ช่วยแก้อาการอ่อนเพลีย โสมยังมีสรรพคุณเป็นยาช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยป้องกันโรคหัวใจขาดเลือด ป้องกันสภาวะเส้นเลือดอุดตัน
สมัยนี้
โอ้โห
ทำงานหนักเหนื่อยไม่พอเครียดนะคะ
ค่ะ
โรคภัยต่างๆนานาเนี่ยทำให้เครียดได้
เจอภาวะต่างๆที่เราเจอเจอกันมานะคะที่สำคัญร่างกายก็ไม่สดชื่น
ใช่
อย่างที่บอกไปนะคะว่าปัจจัยหลักเลยเนี่ยเราต้องดูแลจากตัวเราทั้งข้างในและข้างนอก
อืมนะคะ คืออย่าปล่อยให้เรื่องนี้เรื่องเหล่านี้นะ
นะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยต่างๆความเครียดเหนื่อยล้าความอ่อนเพลียทั้งหลายเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความไม่อยากมีกิจกรรมหรืออะไรมันจะกลายเป็น
เออ ทำให้ปัญหาครอบครัวตามมาอืม
ใช่ มันจะกลายเป็นความชินชาไปซะนะคะ
ค่ะ เบรกหน้าต้องบอกนะคะว่าคนนี้เนี่ยเคยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เกิดความชินชา
อ๋อ
เกิดความเหนื่อยล้า เกิดทำให้สะแบบภรรยารู้สึกว่าเฮ้ยแฟนฉันเป็นอะไรอ่ะมันเปลี่ยนไปทำไม
อ่า เอาแขกรับเชิญเป็นผู้ชายเหรอคะ
เอะ โอ้โหรู้สึกตื่นขึ้นมาทันทีเลยนะคะเจอรี่เก็บอาการนิดนึงค่ะลูก
โอ้ย โอ้ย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 ตายแล้วตายแล้วเป็นผู้ชาย
ใช่เป็นผู้ชาย เพราะว่าเราอยากรู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาเจอมาแล้ววันนี้เนี่ยพอมารู้จักผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยชีวิตของเขาเปลี่ยนไปยังไงทำให้มีความสุขขนาดไหนคุณผู้ชมห้ามพลาดในช่วงหน้าค่ะ
โอ้ย ค่ะ อืม ค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษ D B.M.P หนึ่งกระปุก สามสิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท แถมฟรีชนิดน้ำ สอง หลอด กาแฟ D B.M.P สอง ซอง กางเกงบ็อกเซอร์ หนึ่ง ตัว D B.M.P หนึ่งกระปุกใหญ่ หกสิบ แคปซูล ราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรีแบบพกพา สอง แผง ชนิดน้ำ สี่ หลอด กาแฟ D B.M.P สี่ ซอง เจลนวดท่านชาย หนึ่ง หลอด น้ำหอม หนึ่ง หลอด D B.M.P สอง กระปุก หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูล ราคา สามพันแปดร้อย บาท แถมฟรีแบบพกพา สี่ แผง ชนิดน้ำ แปด หลอด กาแฟ D B.M.P แปด ซอง เจลนวดท่านชาย สอง หลอด น้ำหอม สอง หลอด
D B.M.P ดับเบิ้ลแม็กพลัส ชนิดน้ำ สิบสอง หลอด ราคา หนึ่งพัน บาท กาแฟท่านชาย D B.M.P สาม กล่อง แถมฟรี หนึ่ง กล่อง ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท
ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบในการออกกำลังกายมากๆเลยครับผมผู้ชายยุคใหม่ในสมัยนี้แน่นอนครับต้องออกกำลังกายทานอาหารเสริมที่มีประโยชน์และนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอนะครับส่วนตัวผมแล้วผมเลือก D B.M.P Double Max Plus นะครับมันทำให้ผมมีเรี่ยวมีแรงหลังจากการออกกำลังกายได้มากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เราสามารถประกอบกิจกรรมต่างๆได้มากยิ่งขึ้นทำให้ผมเหมือนกับแบบมีเวลามากขึ้นนะครับผมแน่นอนครับเป็นอะไรที่ work ลองมารับประทานกันนะครับ D B.M.P Double Max Plus
เอาละค่ะกลับมาช่วงที่สองของเรานะคะแต่ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆคนนะคะที่ชมรายการอยู่และผู้บริโภคทุกท่านเลยค่ะเพราะตลอดระยะเวลานะคะสิบปีที่ผ่านมาเราได้รับความไว้วางใจกับทุกท่านแต่วันนี้นะคะจะสร้างความมั่นใจเข้าไปอีกนะคะอย่างที่เราเกริ่นไว้นะคะว่าเรามีแขกรับเชิญแขกรับเชิญของเราเนี่ยสุดพิเศษเพราะว่าเขาจะมาเปิดเผยทุกอย่างนะคะเกี่ยวกับ D B.M.P ค่ะถ้าพร้อมแล้วไปพบกับคุณกี้สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมอยากจะบอกว่าแหม
ยังไงคะ
คือตอนนี้ผมยังหายใจอยู่ใช่ไหมฮะ
แล้วเธอ
หายใจสิคะ
เหรอฮะ ผมรู้สึกก็เหมือนแบบว่า โอ้โห ลมหายใจอยู่ที่สองคนนี้แล้ว
โอ้
โอ้
<laughs> คือต้องบอกว่าวันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยนะฮะ
ปากหวานด้วย
แล้วก็อยากจะมาบอกเคล็ดลับให้กับทุกท่านได้ทราบกันด้วย
ค่ะ ดีใจ
ค่ะ
สำหรับใครที่แบบ
มาก ค่ะ
เคยประสบปัญหาต้องบอกแบบนี้เลย เป็น
ค่ะ
ค่ะ
ปัญหาที่ร้ายแรงปัญหาระดับชาติปัญหาระดับประเทศเลยเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
อือหือ ผู้ชายนี่คือระดับประเทศใช่ไหม
มันเป็นความภาคภูมิใจ
อ๋อ
อืม
เออ อันนี้เรื่องจริง
อ่ะงั้นถามเลยเดี๋ยวก่อนก่อนจะบอกเนี่ยคือไปรู้จัก
ครับผม
D B.M.P ได้ยังไง
คือตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นวัยรุ่น
อ๋ออ่าวัยรุ่นวัยรุ่น
อ่าวัยรุ่นเลย
ยี่สิบ
ยี่สิบไปปลาย
ปลาย
โอเค
นิดๆนะ
อ่า
อ่ะ
ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
โอเค
ค่ะ
กำลังมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงเลย
อืมอืม
ค่ะ
แต่รู้สึกช่วงนั้นเครียดหลายอย่างปัญหาหลายอย่างเลย
ค่ะ
อ๋อ
อ่าฮะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาที่บ้านเอ่ยปัญหา
อ่า
ค่ะ
การทำงานเอ่ย
อ่ะปัญหาส่วนตัวที่เธอมี
ใช่แล้วเครียดมากกลับมาบ้านปุ๊บเห็นคนข้างๆโอ๊ยอะไรก็ไม่รู้
ที่มีแล้วแล้ว อ่า
นั่นยี่สิบ
อืม
ไปปลายก็ยังเกิดปัญหานี้ได้
อืม
ใช่อันนี้ต้องบอกเลย
ค่ะ
เออ
นะครับพออยู่ไปอยู่มา
ค่ะ อืม
จนมันเป็นปัญหาใหญ่ในบ้าน
อ่าเรา
นะฮะทำให้เรา
อืม
เรารู้สึกใช่ไหม
ไม่อยากกลับบ้านด้วยเบื่อบ้าน
อ
เออแบบนี้เป็นต้นแล้วไม่มี
ื ม
อืม
ความสุขไม่มีความ happy เลย
แล้วตอนที่มันมีปัญหาเนี่ยเราแก้ปัญหาตรงนั้นยังไงก่อน
ฮะ คือตอนนั้นเนี่ยย้อนไปหกปีเลยนะหก
อ่า อ่าอ่า
ค่ะ
ปีเลยไปดูอุ้ย
อืม
เฮ้ยเราเห็นดาราที่เราชื่นชอบ
ไอ้ใหญ่
ซึ่งอยู่ข้างๆผมด้วยวันนี้ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากเราเห็น
อ้า อ๋
อ๋อ
ปั๊บเฮ้ยอย่างแรกเลยเห็นปั๊บเฮ้ยคุณเชอรี่
อ เออคือเราชอบอยู่แล้วด้วย
อ่า
เราชอบอยู่แล้ว
อ๋อ
เอ๊ยยังไงดีแล้วเราก็ลองฟังดู
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยมันตรงกับปัญหาที่เราเป็นอยู่คือเราก็อยากรู้ว่าเอ๊ะกินแล้วดีจริงหรือเปล่า
ไปหยิบโทรศัพท์ ค่ะ อ่าฮะ
ค่ะ
นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทดลองลองกินดู
ค่ะงั้นพี่ถามนิดนึงว่ากิน
ค่ะ
ครับผม
กับไม่กินต่างกันยังไงสำหรับกี้
โอ้โหอยากจะบอกว่าต่างกันมาก
อือฮะ
ต่างกันมากๆจริงๆ
อืม
ค่ะเช่นอ่ะตอนไม่กิน
เพราะเช่นปุ๊บตอนไม่กินเบื่อ
อืม
เซ็งเห็นแล้วโอ๊ยอะไรก็ไม่รู้เอาหมอนข้างมากั้นยังจะมีความสุขสักกว่า
อ่า โอ้
ต้องบอกแบบนี้เลยคือร่างกายฮอร์โมนฮอร์โมนเรามันมันมันเหมือนมันไม่พร้อมใช่
อืม อืม
ถ้าเราเป็นแฟนกี้ตอนนั้นเราคงรู้สึกแย่เนาะลี่ลี่ว่าไหมอ่ะ
ไหมฮะแต่ เออแต่
ชิ่งเลยบอกเลยว่าชิ่ง
แนะ
บอกเลยว่าชิ่ง
แนะนำแนะนำอะไรรู้ไหมฮะ
ค่ะ
ให้มารู้จักตอนนี้
อ๋อ
เออ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
แล้วคนที่หกปีที่แล้วตอนนั้นยังอยู่ถึงตอนนี้ไหมคะ
เออครับ คนหกปีตอนนั้นยังอยู่ครับ
เออ อ๋อ
อ้าว
happy
ดีมาก
โอ้โหยิ้มแย้มอย่างมีน้ำมีนวลฮะทุกวันนี้มีความสุข
อืม
happy จริง
ก็ที่เราบอกไงว่าทำให้ครอบครัวรักกันมากขึ้น
ๆครับ
ค่ะ
นะคะกับ ดี บีเอ็ม
อืม
พี เรายังมามอบสิ่งดีๆให้ด้วยนั่นคือ
ค่ะ
อืม
โปรโมชั่นของเราใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้ว
ค่ะ
พี่โอคุณกี้คะจะบอกเลยว่าอ่ะเราอยู่มาสิบปีแล้วแต่ว่าณตอนนี้นะบัตรนาวเลยของแถมเยอะเยอะอยู่แล้วใช่ป่ะ
ค่ะ
อืม
จ้ะ
เยอะเข้าไปใหญ่เดี๋ยวพี่โอได้ลองฟังนะโปรโมชั่นใหม่ของเราจะรู้สึกแบบ
ไหนไหน
อืม
โอ้ my god อะไรมันจะเยอะขนาดนี้
โปรโมชั่นพิเศษ DBMP หนึ่งกระปุก สามสิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท แถมฟรีชนิดน้ำ สอง หลอด กาแฟ DBMP สอง ซอง กางเกงบ็อกเซอร์ หนึ่ง ตัว DBMP หนึ่ง กระปุกใหญ่ หกสิบ แคปซูล ราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรีแบบพกพา สอง แผง ชนิดน้ำ สี่ หลอด กาแฟ DBMP สี่ ซอง เจลนวดท่านชาย หนึ่ง หลอด น้ำหอม หนึ่ง หลอด DBMP สอง กระปุก หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูล ราคา สามพันแปดร้อย บาท แถมฟรีแบบพกพา สี่ แผง ชนิดน้ำ แปด หลอด กาแฟ DBMP แปด ซอง เจลนวดท่านชาย สอง หลอด น้ำหอม สอง หลอด
DBMP Double Max Plus ชนิดน้ำ สิบสอง หลอด ราคา หนึ่งพัน บาท กาแฟท่านชาย DBMP สาม กล่อง แถมฟรี หนึ่ง กล่อง ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท
นอกเหนือจากโปรโมชั่นดีๆที่เราจัดให้แล้วเนี่ยนะคะแล้วคุณกี้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่มายืนยันนะคะว่าได้ทาน
ค่ะ
DBMP จริง แล้วทานไปแล้วรู้สึกยังไง ยังไม่พอ
ครับ
อ่ะ
เชอรี่เนี่ยเขาจัดรายการสดตลอด
ใช
แล้วเวลา
่
โอ้
รายการสดเนี่ยจะมีเสียงจากทางบ้านเนี่ยนะคะ จะบอกถึงปัญหาที่แบบคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่า Exclusive มากๆ จะเป็นปัญหาแบบไหนเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
สั่งดับเบิลแม็กไปทานแล้วเนี่ยนะเป็นยังไงครับ
ดีครับผมสุขภาพดีครับผมถ้าสุขภาพดีอย่างอื่นดีตามมาหมดนะครับ
อ๋อ
อืม
รู้สึกดีมากเลยครับหลับสบายนะฮะถ้าถ้า
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ถ้า ครับผมหลับสบาย
ผมทานแล้วมีความรู้สึกว่ามันช่วยเกี่ยวกับเลือดลมดีขึ้นด้วยนะครับเนี่ยผมว่าอ่าทานทุกวันที่อาแนะนำผมอะ
ใช่ใช่ อ่าอ่า
แล้วผมก็ทานมีความรู้สึกว่าเลือดลมดีแบบว่ากระฉับกระเฉงขึ้นนะครับอ่าหมายหมายถึงต่อวันนะครับอื่นด้วยหรือเปล่า
ก็แน่มันแน่นอนอยู่แล้วมันคือบอกว่า ถ้าอะไรอะไรมันดีขึ้นเนี่ย
ครับ
ทุกอย่างมันจะดีดีตามไปหมด
และนี่เป็นแค่บางส่วนนะคะพี่โอค่ะคุณกี้ค่ะและ
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมที่เชิญจัดรายการสดกับอากังฟูซึ่งจะ
ครับ
อืม
ต้องบอกว่าเอาจริงนะเซอร์ไพรส์มากเราเปิดสายสดให้คุณผู้ชมโทรเข้ามา
ครับ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีขนาดนี้
อืมอยากจะบอกจริงๆครับว่าจริงๆเนี่ยปัญหาเหล่านี้มันเป็นปัญหาที่ใกล้ตัวและเป็นปัญหาที่ไม่ควรที่จะมองข้าม
ค่ะ ค่ะ อือหือ
อืม
นะฮะและจะให้ดีเนี่ยทุกอย่างเลยควรที่จะเริ่มต้นด้วยตัวเราเองก่อน
ค่ะ ค่ะ
ถูก
ใช่ไหมฮะปัญหาเกิดขึ้นเพราะอะไรนะ
อืมค่ะ อืม
ค่ะ
ฮะซึ่งตรงนี้เนี่ย อย่างที่บอกว่ามีทางออกและมีคำตอบให้กับทุกท่าน
อื
ค่ะ
ใช่ไหมฮะมีตัวช่วยอยู่แล้วนะฮะอยู่ที่ท่านจะเปิดใจหรือเปล่า
ม คือวันนี้ ใช่วันนี้ลี่เห็นสังเกตไหมคือคุณกี้เนี่ยแล้วคุณผู้ชมจะเห็นจากแววตาเขานะคะคือคนที่เมื่อทานแล้วแล้วรู้สึกแล้วมันมันมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเขาไปเลยเนี่ยมัน
อืม อืม
ค่ะ
คือการที่ทำให้เขาอะรู้สึกมีความสุขจากข้างใน
อืม ครับผม
เช่นเดียวกันวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่คุณกี้บอกกับคุณผู้ชมนะคะว่าถ้าคุณเจอปัญหาต่างๆที่เราได้พูดคุยตั้งแต่ต้นเบรกมา
อืม
คุณก็ลองโทรไปนะคะในการที่จะสั่งซื้อเป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้วหรือวันนี้เป็นลูกค้าใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามก่อนได้
ครับ อืม
คุณกี้คะมีอะไรอยากจะถาม
อืมครับผม
คืออยากรู้ว่าคุณคุณกี้เนี่ย
ครับ
เออเออ
ชอบมีแบบว่า
อะไรฮะ
กิจกรรมกับเอ่อ
เออ
แฟนที่ทำด้วย
เออเออเออ
เออเออ
กันกับแฟน
เออเออ
ทำกับข้าวละมังเออชอบมีกิจกรรมเนี่ย
เออเออเออ
อืมอืม
ไปทำกับข้าวนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
มากน้อยแค่ไหนอ่ะอ่ะถามอย่างนี้
เนี่ย
อืมคือต้องบอกตรงๆผู้ชาย
ได้ปะ ค่ะ
เกือบอันนี้ไม่ได้อะไรนะฮะเกือบร้อยทั้งร้อยต้องมีบ้าง
อืม อืมอืม
ต้องต้องมีความคิดบ้างอย่าง
อ่า คุณใช้ความว่าบ้างเหรอคะ
อย่างอย่างตอนนี้เป็นต้น
ฮะ
ถึงแม้ว่าผมเป็นคนหนักแน่น
พอเจอคนที่
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คุณชอบ
มันก็ต้องมีหวั่นไหวกันบ้างครับผม
หวั่นไหว
การมีกิจกรรมเนี่ยมันช่วยในเรื่องของร่างกายด้วยนะ
โอ้ยังไงบ้างฮะยังไงบ้างครับ
เออ มันช่วยในเรื่องของการเสริมความแข็งแรงของระบบภูมิคุ้มกันเออ
ครับผม
เป็นเหมือนการออกกำลังกายแบบเบาๆเพราะมันต้องต้องใช้
อืม
อืม
แรงเหมือนแบบ
เออ
อืม
แล้วก็ช่วยเสริมความแข็งแรงของหัวใจ
ค่ะ
เออ
เออหัวใจทั้งในรูปธรรมและนามธรรม
ครับ
อืม
หัวใจที่เป็นก้อนเนื้อที่สูบฉีดมันก็สูบฉีดใช่ไหม
ผม อืม
จ้ะ
หัวใจในความรู้สึกอ่ะมันก็
อืม
อ่า
อืม
จะช่วยเสริมเสริมความแข็งแรงตรงนั้นด้วยนะ
อ
ครับผม
คะแล้วก็ก่ระตุ้นการทำงานของสมองด้วยค่ะแล้วก็บรรเทาอาการปวด
า อืม
โอ
หัว
เออ
้นี่ช่วยได้หลายอย่างเลยนะ
ใช
ช่วยได้หลายอย่างที่ลี่พูด
่
เออ
มาเนี่ยมันเป็นผลงานวิจัยนะคะแล้วก็นำมาบอกกัน
ครับผม
คืออยากรู้ว่าแบบว่า เนี่ยตลอดเวลาที่ผ่านมาเคยมีนอกใจแฟนบ้างไหม
อืมอืมอืม อืมก็อาจจะมีบ้าง
ตอนที่นอกใจเนี่ย
เออเออ
ตอนนั้นน่ะเราเนี่ยแข็งแรงดีอยู่หรือว่าเราไม่ได้ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
คือตอนที่นอกใจเนี่ยนะฮะอย่างแรกเลยคือตอนที่เราไม่แข็งแรงนึกว่าเป็นปัญหาของทางบ้าน
อ๋
อืม
จริงๆไม่ใช่เป็นปัญหาที่ตัวเราเอง
อ
อืมอืม
อืมเพราะเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนรสคิดว่ามันจะดีขึ้นแต่
ใช่ไหมฮะแต่ เออ แต่
มันสุดท้ายมันก็
ขายขี้หน้ายิ่งกว่าเดิม
อืมอืม
นะฮะต้องบอกแบบนี้ตรงๆครับ
แต่ไม่เป็นไรนั่นคือคุณกี้ในอดีตแต่คุณกี้ปัจจุบันนี้
ใช่
ครับผม
คือแข็งแรงแล้ว
คืออยากรู้ในมุมของคุณกี้ในความเป็นผู้ชายเนี่ย
ครับ
คิดถึงเรื่องแบบ วันละกี่ครั้ง
อืม โอ้โห คือคือจริงๆแล้วอ่าแล้วแล้วผู้ชายอ่ะก็จะมีมีหลากหลาย
อืม สำหรับคุณกี้แล้วกัน
ค่ะ
ประเภทนะฮะคือบางทีเราอยู่ในช่วงของแบบเครียดเครียดเหงาเหงา
อืม อืม
อ่ะมาแล้ว
อ่า
อ
อ๋อ
ใช่ไหืมฮะตื่น
ม
คิดว่าวันละประมาณกี่ครั้ง
ตื่นตื่นเช้ามาปั๊บนั่งจิบกาแฟอ่ะเริ่มแล้วเหงาแล้วอ่ะเช้า
อ
อืม
แล้วนะ
ื ม
สักพักกินข้าวเช้าอีกปั๊บปั๊บเหงาอีกแล้ว
เหงาเก่งนะเราเนี่ย
โอ้ย
นะฮะตกกลางวัน <laughs> จริงๆแล้วก็ก็มีบ่อยๆมีบ่อยๆปุ๊บ
เปิดทีวีเจอเชอรี่กับพี่โออยู่ใน
เหงาอีก
เหงาเลย
เงาแล้วโอ้
เหงาหนักเลยฮะ
เอ
เหงาเนี่ยคือเหงาของคุณกี้เนี่ยสังเกตได้ว่าคือตั้งแต่
อ
D B.M.P แล้วก็เลยการเหงาบ่อยมาก
ครับ ใช่รู้สึกแข็งแรงสูบฉีดดีเออแบบนี้เป็นต้น
รู้สึก เอ อ นะคะ
อุ้ยแต่อยากอยากรู้อีกอะ
ค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะอยากได้
พี่โอถามอีกได้ไหม
ได้ได้หนูถามไปเลยลูก
เออ
อืม
คุณกี้คะอยากรู้ว่าเวลาที่แบบว่ามีกิจกรรมที่แบบว่าไว้สำหรับเสริมความรัก
<laughs> ครับ อืม อืมอืมอืม
ให้เต็มร้อยอะไรเนี่ยนะ
โอ้โห
อ่า
ใช้เวลาแต่ละครั้งเนี่ยนานไหมคะ
อื
อืมคืออันนี้เนี่ยต้องบอกว่าจากประสบการณ์ทั้งทั้งอดีตและปัจจุบัน
ม อืมอืม ค่ะ
ถ้าอดีตอย่างที่บอกว่า
อ่า
โอ้โห กว่าจะพ้น
ตอนนี้ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
อืมอืม
โอ้ก็ นานนานบ้าง
อืมอืม
นานนี่หมายถึงแบบเหนื่อยไปเอง
อืม
ก็คือก็
อืม เหนื่อยไปเอง คือไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ต้องบอกว่าไม่ไม่ได้ happy
นั่นคือคนอดีต
อ่า
เอาปัจจุบันเลยค่ะ
ปัจจุบันตอนนี้เนี่ย
อ่า
โอ้โห ระยะเวลาก็ก็ถือว่ากำลังดีนะ ไม่มากไม่น้อยเกินไป
อืม
สักประมาณแบบ
ค่ะ
half half อะไรเงี้ย
อ่า
อ่าครึ่งชั่วโมง
เออ ประมาณประมาณโดยประมาณ
อุ้ยตาย
อืม
อุ้ยพี่โอ
ฮะ
รู้สึกรู้สึก
สงสัย ขอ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 เบรกการถามการคุยแป๊บหนึ่งได้ไหม
เพราะไม่ไม่งั้นเดี๋ยวเชอรี่เนี่ยจะมีคำถามต่อไป แต่ก่อนจะไปคำถามต่อไปเนี่ย
ใช่
โอ้เชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมฟังปุ๊บ โอ้โห อยากรู้แล้ว เมื่อกี้โปรโมชั่นเป็นอะไรนะ ไปชมกันอีกรอบค่ะ
ค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษ D B.M.P หนึ่ง กระปุก สามสิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท แถมฟรี ชนิดน้ำ สอง หลอด กาแฟ D B.M.P สอง ซอง กางเกงบ็อกเซอร์ หนึ่ง ตัว D B.M.P หนึ่ง กระปุกใหญ่ หกสิบ แคปซูล ราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรีแบบพกพา สอง แผง ชนิดน้ำ สี่ หลอด กาแฟ D B.M.P สี่ ซอง เจลนวดท่านชาย หนึ่ง หลอด น้ำหอม หนึ่ง หลอด D B.M.P สอง กระปุก หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูล ราคา สามพันแปดร้อย บาท แถมฟรีแบบพกพา สี่ แผง ชนิดน้ำ แปด หลอด กาแฟ D B.M.P แปด ซอง เจลนวดท่านชาย สอง หลอด น้ำหอม สอง หลอด
D B.M.P Double Max Plus ชนิดน้ำ สิบสอง หลอด ราคา หนึ่งพัน บาท กาแฟท่านชาย D B.M.P สาม กล่อง แถมฟรี หนึ่ง กล่อง ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท
ผมเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับผมแน่นอนว่ามันก็ต้องมีทั้งสนุกท้าทายแล้วก็ตื่นเต้นนะครับผมทำทุกอย่างเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายนะครับผมกินอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับนอนหลับให้เพียงพอนะครับเพื่อที่จะทำให้เรามีกำลังที่จะทำงานต่อไปนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่พอครับสมัยนี้นะครับผมผู้ชายเนี่ยต้องดูแลตัวเองครับผมต้องตัวนี้เลยครับ D B.M.P Double Max Plus ครับผม ผมด้วยความที่พยายามที่จะหาสิ่งดีๆมาดูแลตัวเองนะครับผมดูจากทีวีครับ แล้วก็เริ่มต้นจากการที่อยากลองครับเฮ้ยมันน่าตื่นเต้นดีครับ อยากลองผล D B.M.P Double Max Plus ครับ ตัวนี้นะครับผมช่วยให้ร่างกาย firm ขึ้น fresh ขึ้นทำงานได้ดีขึ้นเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน แล้วก็ร่างกายก็ firm ขึ้นด้วยนะครับผมผมมั่นใจใน D B.M.P Double Max Plus ครับ
เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชมพี่โอค่ะ
อื้อหือ
เรียกว่าช่วงนี้ของแถมเราเนี่ยมากมายเหลือเกินคุณขาไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว
เยอะมาก
เรียกว่ายืนหนึ่งในการแถมของแถมคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วคุณขา
อืม ค่ะ อ่ะ ยืนหนึ่งในเรื่องของคุณภาพแล้วยังไม่พอ
ครับ
ใช่
ยืนหนึ่งในเรื่องของของแถมที่จัดเต็มให้กับทุกๆคนนั่นเองนะคะเชื่อว่า
ถูกต้อง
ผม
ตอนนี้ผู้ชายที่ชมรายการอยู่เนี่ยอยากจะกลับมาสุขภาพดีเหมือนคุณกี้
อืม
ค่ะ
ซึ่งคุณกี้ได้ลองทาน D B.M.P แล้วช่วยบอกคุณผู้ชมหน่อยค่ะทั่วประเทศที่ชมรายการอยู่ตอนนี้
ครับ ครับผมคืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างแรกเลยเปิดใจก่อนนะ
อ่ะ
ค่ะ
ครับเปิดใจก่อนและลองรับฟัง
อืม
นะครับว่าเป็นยังไงอย่างแรกเลยเนี่ยอย่างผมเนี่ยลองเปิดใจปั๊บและได้ลองทดลองทานจริงๆ
ค่ะ
สิ่งที่ได้กลับมามันมากกว่าความสุข
อ
ค่ะ
นะฮะเพราะว่ามันมีหลายอย่างเลยนะครับมากกว่าความสุขคืออะไรนั่นคือในเรื่องของร่างกาย
ืม ค่ะ ค่ะ
ร่างกายก็ฟิตกลับมาแข็งแรง
ค่ะ
นะฮะที่สำคัญเนี่ยโอ้โหอันนี้เห็นผลมากๆเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
พอทานปั๊บเนี่ยตื่นเช้ามารู้เลย
อืม อืม
ร่างกายเราเฟรชขึ้นร่างกายเราแข็งแรงขึ้นจริงๆ
อืม สดชื่นใช่
ค่ะ
อันนี้อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกให้กับทุกท่านเนี่ยที่ที่ได้ฟังอยู่
ไหม ค่ะ ค่ะ
นะครับลองเปิดใจ
ค่ะ
และหันมาทดลองดีกว่าครับอันนี้
อืม
พี่กี้จะถามนิดนึงว่าซื้อไปเซ็ตล่าสุดเนี่ย
แนะนำเลย ครับ
นานหรือยัง
นานแล้ว
นานแล้วเพราะฉะนั้นมาซื้อโปรโมชั่นใหม่ที่ได้นำเสนอไปเพราะว่าของแถมเยอะมากแต่ไม่พอ
นานแล้ว อืม ครับ ครับ
ทำไมคะ
ยังไม่พอค่ะอันนั้นแถมในเซ็ตนะแถมได้เลยไปแล้ว
อืม
อืม
ค่ะ
แต่นะคะถ้าซื้อนะคะช่วงนี้เนี่ย
อืม
ครับ
กระปุกเก็บเอาไว้
อืมอืมอืม
มีลุ้น
มีค่าใช่ไหม
ทำไมฮะ
ใช่
พี่แอบเก็บเลยได้ป่ะ
มีค่า
เออ
เออ
งั้นเราเก็บเราเก็บกันเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับมีมีอะไรอีกไหมฮะ
เดี๋ยว
มันเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวก่อน
อ๋อ
ยังไงมีค่ายังไง
พี่
ครับ
พี่กี้เก็บเอาไว้เลยนะเดี๋ยวไปซื้อเซตใหม่ใช่ไหมแล้ว
ครับ
ค่ะ
อืม
เก็บกระปุกเอาไว้มีค่าเดี๋ยวจะมีของสมนาคุณให้
อย่า
อืม
ค่ะ
ลืมนะเอาย้ำนะคะว่าสำหรับทุกกระปุกนะคะที่คุณซื้อไปนะคะมันมีมูลค่านะเพราะตอนนี้เนี่ยเราที่อยากนอกจากของแถมแล้วกระปุกเนี่ยสามารถที่จะร่วมสนุกกับเรานะคะในเรื่องของของสมนาคุณต่างๆเยอะแยะมากมายเลย
อืม ครับผม
ค่ะ
อ่าท่านชายที่อยากจะสุขภาพดีนะคะตอบโจทย์เรื่องความรักนะคะให้ทั้งความสุขทั้งตัวคุณเองและคนที่คุณรักนะคะก็โทรมาปรึกษาตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยวันนี้เวลาหมดแล้ว
แม่
ค่ะ
โอกาสหน้าเชิญคุณกิ
ไม่อยากไม่อยากไปเลย
ไม่อยากไปเห
อืมเอางี้
อยากอยู่ตรงนี้
รอคะ
อยู่ตรงนี้แหละเพราะเดี๋ยวพอเบรกปุ๊บเนี่ยคุณมีโอกาสได้คุยกับเชอรี่มากขึ้น
นานๆเหรอ จริงหรือเปล่าฮะ
จริง
แหม่
อ่ะงั้น
ชม
โอเค
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกี้
ซะขนาดนี้
ครับขอบคุณมากครับ
มากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะเราเจอกับพวกเราใหม่นะคะวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาไปเลยให้ไปคุยกันสองคน
ตายละ
อนุญาต
พี่โอ
ครับผมนะฮะก็อยากจะฝากนะครับสำหรับทุกท่านด้วยนะครับที่ได้ติดตามรับชมนะฮะก็ผมเป็นคนหนึ่งครับที่ได้เปิดใจและได้ทดลองทานและจริงๆนะฮะเห็นผลนะฮะอย่างแรกเลยนั่นคือเรื่องของสุขภาพสุขภาพร่างกายแข็งแรงและสิ่งอื่นๆครับมันก็จะตามมานั่นเองนะฮะและที่สำคัญครับผมแนะนำเลยครับว่าให้ทานทุกวันเป็นประจำทุกวันเลยนะฮะดีมากๆดีต่อตัวคุณเองแล้วก็ดีต่อสุขภาพดีต่อครอบครัวของคุณด้วยแนะนำเลยครับตัวนี้ครับนี่ D B.M.P ดับเบิ้ลแม็กพลัส ครับตัวนี้ต้องมีติดบ้านไว้ทุกคนนะครับ
สิ้นสุดการรอคอยแล้ววันนี้ค่ะ ตลอดระยะเวลา สี่ เดือนที่ผ่านมาก่อนอื่นฉันต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะสำหรับลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ที่สนับสนุน D B.M.P ดับเบิ้ลแม็กพลัส ของเราเป็นอย่างดี วันนี้ค่ะ เชิญจะมาจับฉลากแจกนะคะ ซึ่งฉลากของเราก็คือเลขบาร์โค้ดข้างใต้กระปุกของที่ทุกๆท่านมี รางวัลแรกที่จะจับนะคะ ขออนุญาตจับมอเตอร์ไซคันนี้เลยนะคะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้ไป และผู้โชคดีของเรา เลขรหัสได้แก่ D B.M.P ศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่หกหก ค่ะ และรางวัลต่อไปค่ะ เป็นทีวีสีขนาด สี่สิบสาม นิ้วนะคะ สอง รางวัลด้วยกัน รางวัลนะคะ เลขรหัสใต้กระปุกนะคะ รางวัลแรกได้แก่รหัส D B.M.P ศูนย์ศูนย์สองห้าสี่แปด ค่ะ รางวัลทีวีสี สี่สิบสาม นิ้วนะคะ เครื่องที่สอง เป็นของ D B.M.P ศูนย์หนึ่งห้าสี่หกหนึ่ง ค่ะ พบกันใหม่คราวหน้าและอย่าลืมนะคะ ทุกกระปุกมีค่าซื้อ D B.M.P ของเราเก็บกระปุกไว้ได้ลุ้นกันอย่างแน่นอนค่ะ
ข่าวดีวันนี้ท่านที่ซื้อ D B.M.P ทุกกระปุกทุกขนาดมีค่าอย่าทิ้ง เราขอแทนคุณทุกท่านที่ติดตามอุดหนุน D B.M.P มาโดยตลอด เราจะขอมอบของสัมมนาคุณให้กับคุณสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทจำนวนหนึ่งเส้นสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงจำนวนหนึ่งเส้นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงจำนวนสองเส้นและของสัมมนาคุณอีกมากมายเราจะมาแจ้งให้ทราบในเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ต่อไปนี้ซื้อแล้วเก็บกระปุกไว้ด้วยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษ D B.M.P หนึ่งกระปุก สามสิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท แถมฟรีชนิดน้ำ สอง หลอด กาแฟ D B.M.P สอง ซอง กางเกงบ็อกเซอร์ หนึ่ง ตัว D B.M.P หนึ่งกระปุกใหญ่ หกสิบ แคปซูล ราคา สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรีแบบพกพา สอง แผง ชนิดน้ำ สี่ หลอด กาแฟ D B.M.P สี่ ซอง เจลนวดท่านชาย หนึ่ง หลอด น้ำหอม หนึ่ง หลอด D B.M.P สอง กระปุก หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูล ราคา สามพันแปดร้อย บาท แถมฟรีแบบพกพา สี่ แผง ชนิดน้ำ แปด หลอด กาแฟ D B.M.P แปด ซอง เจลนวดท่านชาย สอง หลอด น้ำหอม สอง หลอด
D B.M.P Double Max Plus ชนิดน้ำ สิบสอง หลอด ราคา หนึ่งพัน บาท กาแฟท่านชาย D B.M.P สาม กล่อง แถมฟรี หนึ่ง กล่อง ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท